ปัดไปที่ อี เอ Sport FC Mobile ฮะ เนเธอร์แลนด์หรือว่าฝรั่งเศส มา เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศส เอ้ย สเปน เฮ้ยเก้าโอเคนะผม สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ที่เคยกับเกม FC Mobile นะ โอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าก่อนที่เรานะผมจะอำลาในส่วนของกิจกรรมยูฟ่ายูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสเปนก็ได้แชมป์ไปแล้วนะ ก่อนที่จะอำลากิจกรรมนี้นะผมแล้วเราก็จะเข้ากิจกรรมใหม่นะ ผมจะมาจัดในส่วนของแพ็คยูฟ่ายูโรสองพันยี่สิบสี่นะผมผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเปิดกันไปหมดแล้วนะผมถ้าเกิดว่าอ่าได้ตัวไหนเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะทุกคนนะอันนี้ผมยังไม่เปิดนะนี่ผมจะมาเปิดส่งท้ายกิจกรรมนะทุกคนนะนี่นะผมก็อ่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยเราต้องเล่นอ่าสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามจนครบสัปดาห์ที่หกนะทุกคนนะก็คือต้องเอาแต้มอ่ะเอาแต้มของในส่วนของอ่าเนี่ยแต้มการเดินทางตัวเนี้ยมาเปิดเอาพวกกิจกรรมไอเอาพวกแบบนักเตะหรือว่ารางวัลให้หมดก่อนนะแล้วมันจะได้ทั้งหมดหกครั้งนะทุกคนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพอได้หกครั้งปุ๊บแล้วเราจะได้เป้าหมายเลือกหนึ่งรางวัลหลังจากอ่ารับรางวัลทั้งหมดในกล่องตลอดหกสัปดาห์นะเออเขาจะเลือกได้อย่างแรงหนึ่งนะทุกคนนะมีนักเตะยูโรเบส เอ็กซ์ ไอ คูณหนึ่งลุ้นเก้าสิบเก้านะตรงนี้นะผมมีอาคันจี้ไมเมยองนะสองตัวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าในส่วนของแพ็คยูโรนะผมลุ้นเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าการันตีนะซื้อขายได้ด้วยนะตรงนี้นะมีเคลัสปูโยมีเบคแฮมฟานบัตเทนอองดีก็ลุ้นกันทุกคนนะหรือว่าใครจะเอาไปขายก็ได้แต่ว่าเก้าสิบเก้าเนี่ยคือขายไม่ได้นะเออตรงนี้แล้วแต่ใครที่จะตัดสินใจดูเอานะแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งครับผมมาในส่วนของรางวัลตรงนี้นะก่อนที่จะอำลากิจกรรมนะผมเขาก็แจกมานะถ้าเกิดว่าใครเล่นครบตรงนี้นะ เจ็ดพัน แต้มนะครับก็มีอ่ารางวัลเขาให้เลือกเป็น Virgil van Dijk เก้าสิบแปด แบบซื้อขายไม่ได้แล้วก็นักเตะดาวดังยูโรคูณหนึ่งอันนี้ลุ้นเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าแบบซื้อขายได้ผมบอกเลยว่ากิจกรรมอำลาในส่วนของยูโรเนี่ยผมว่าต้องจัดแบบเขาก็ไม่ได้แบบว่าใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะอันนี้เหลืออีกสี่วันนะผมจะหมดแล้วนะทุกคนนะเออเหลืออีกสี่วันจะหมดแล้วนะหรือว่าอันนี้คลิปที่ผมลงไปเนี่ยกิจกรรมอาจจะหมดไปแล้วก็เป็นได้นะทุกคนนะเออเดี๋ยววันนี้มาจัดกันนะทุกคนนะอ่าถ้าเกิดว่าเราเปิดได้เก้าสิบเก้าตรงเนี้ยก็เราไปเอาตัวนักเตะเก้าสิบเก้าใช่ไหมมาแลกตรงนี้ได้ด้วยนะลุ้นเก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแบบซื้อขายไม่ได้นะตรงนี้นะอืม ก็มีโอกาสที่จะได้พวกนิโควิลเลียมอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่อยากได้ยูโรเบส เอ็ก ไอ นะ วันนี้ผมจะเส้นทางลูกผู้ชายนะ ผมจะจัดในส่วนของนักเตะยูโรคูณหนึ่งแบบซื้อขายได้นะทุกคนนะ โอเคนะ เอ้ยผมไปแพ็คนี้แพ็คนี้ก่อนดีกว่า แพ็คนี้ก่อนลุ้น เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า แบบซื้อขายได้นะ ตรงนี้มีโอกาสได้พวก อ่า กุลิต อ่า แฟงไลกาด โรลองบอง มาทิอุส อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ โอเคฮะ ฟันไดผมไม่เอาแน่นอน ผมจะเดินเส้นทางลูกผู้ชายนะผม เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า นะ ตรงนี้นะ พร้อมแล้ว มาครับผม กดมาเลยครับผม แพ็คแรกนะ นี่คือแพ็คยูโรส่งท้ายกิจกรรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ลุ้น เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า แบบซื้อขายได้ พร้อมแล้ว จัดมาฮะ ปัดไปที่ easport เอฟ ซี Mobile ลุ้นให้เนเธอร์แลนด์ออกมาฮะ มา เนเธอร์แลนด์ฮะ กุลิตฮะ ซี เอ็ม ฮะ เบลเยียม เฮ้ย เดอะบอยปะเนี่ย โอ้ ซี ดี เอ็ม ใครวะ โอ้นี่ผมนึกว่าจะเป็นตัว โอ้โห อย่างน้อยก็ สองร้อย เอ็ม ร้อย เอ็ม อะไรเงี้ย โอนาน่าไข่วะ เบลเยียมมีด้วยเหรอตัวเนี้ย โอ้โห สิบแปดล้าน สิบแปดล้าน โอ้โห บัตโถทุกคน สิบแปดล้านนะฮะ ไม่เป็นไร แพ็คนี้ถือว่าได้นะ ผมว่าดูเงี้ยฟันไดดีกว่า ผมว่า <laughs> มีใครเลือก อ่า เลือกฟันไดบ้างว่าฟันไดน่าจะคุ้ม เก้าสิบแปด ซื้อขายไม่ได้ก็จริงอ่ะ แต่ว่าเอามาใช้ไง อืม โอเคนะผม นี่คือแพ็คส่งท้ายยูโรนะ ต่อไปฮะ เก้าสิบเก้า เราไม่เอานะ เก้าสิบเก้า ได้แค่ไม้เมยองกับอาคาจี้สองตัวนะ ผมจะไปเส้นทางลูกผู้ชายฮะ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า อย่างต่ำก็กูลิตอ่ะ อย่างต่ำก็กูลิตอ่ะ ผมบอกเลย โอ้โห ถ้าได้กูลิตมานี่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านทุกคน ไม่ใช้แน่นอนนะ เอามาขายฮะ โอ้โห ขายทำทีมดีกว่านะ โอ้ย หรือว่าจะเป็นอองลีอะไรเงี้ย อืม อองลีนี่ก็เอาเรื่องนะ อัตราการบุกปานกลางนะฮะ ราคา สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน ไม่ได้ต่างกับกุลิตมากนะ ได้อองลีหรือกุลิตหรือใครก็ได้ก็คุ้มนะทุกคนนะ แฟงไลกาดก็ได้ โอเคนะ เบคแฮมปูโยมาหมดฮะ มาครับ นี่คือแพ็คยูโรส่งท้าย สองพันยี่สิบสี่ ฮะ จัดมาฮะ แพ็คฟรีฮะ อี เอ Sport จัดให้เราแล้วฮะ มา เมื่อกี้อาจจะเกลือไปนะ สิบแปด ล้าน แต่ว่าเนี้ยอย่างต่ำก็ หนึ่งร้อย ล้าน ผมบอกเลย อย่างต่ำก็ หนึ่งร้อย ล้านนะคนดู ผมบอกเลย พร้อมแล้ว จัดมาฮะ ปัดไปที่ อี เอ Sport FC Mobile ฮะ เนเธอร์แลนด์หรือว่าฝรั่งเศส มา เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศส เอ้ย สเปน เฮ้ย เก้าแปด ซี ดี เอ็ม โรดี้ เฮ้ย โรดี้ เก้าเก้า โอ้โห โอ้โรดี้ เก้าเก้า ครับ โอ้โห นี่คือแพ็คนักเตะที่ซื้อขายได้นะผมยูโร ครั้งที่แล้วอาจจะเกลือแต่ครั้งนี้ถือว่าต้องให้ อี เอ Sport นะ โรดี้ เก้าสิบเก้า เป็นตัว moment นะทุกคนนะ เออ เขาจะมีตัว หนึ่งร้อยป่ะ ร้อยหรือ ร้อยหนึ่ง ไว้อีกตัวหนึ่งอะแต่ไม่เป็นไรฮะ อันนี้ถือว่าได้โรดี้มาก็คุ้มนะ เก้าสิบเก้า อันนี้ขายทำทีมได้แน่นอนฮะ ตรงนี้นะ ผมบอกเลย ขายทำทีมแน่นอนฮะ โรดี้ โอ้โห ลุ้น เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า นะ ตอนแรกผม ตอนแรกผมลุ้นเป็นตอเรสป่าวะ เก้าแปด ไม่ใช่วะ โรดี้ เก้าเก้า ถือว่าได้อยู่นะ ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน ผมบอกแล้ว อย่างต่ำก็ร้อยล้านขึ้น โรดี้ฮะ โอ้โห ผมว่าใครเปิดก็คุ้มนะ ดีแล้วไม่ต้องดีผมเกือบไปไปแลกเก้าเก้าแล้วไงตรงเนี้ย เออ โอเคนะ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะผม Euro Basic ไอ เดี๋ยวมาจัดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะ ในตลาดมีหรือเปล่าตรงนี้ โอ้โห โอนาน่า มีคนขายอยู่นะ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านตีไปประมาณ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้าน เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะวันนี้นะ ก็ถือว่า อี เอ แจกมาเป็นกิจกรรมส่งท้ายก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ โอเคนะ ใครที่ยังไม่เล่นก็ไปเล่นกันได้นะ ขายไปเลยฮะ ตีไปเลย สิบเก้า ล้านนะ โอนาน่านะฮะ แล้วก็โรดี้ฮะ จัดมาฮะ โอ้โห คนตั้งอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ยังมีคนขายนะ รวยแน่นอนฮะ วันนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน จัดไปฮะ ไม่เป็นไรนะ เตะจะลงนะ โอเคนะผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เล่นกิจกรรมเนี่ย ก็ไปเล่นกันได้นะแนะนำนะ เล่นให้ครบแล้วก็จะได้รางวัลตามนี้ที่ผมเปิดมานะทุกคนนะ ขอให้เฮงรวยๆกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ